ค่ะ ตอนนี้บ้านหนองยางบ้านแจ่มนภา ฝนตกมื้อเช้านี่แห้งแห้งตอนนี้อึ่งกำลังออกฮ้อง สุดยอดธรรมชาติ คันค่ำมาจักหน่อย เพิ่นก็สิมาไต่ พี่น้องเห็นอึ่งแล้วไปน้อน่ะนั่นนั่น หัวพ่อวออยู่นั่น นั่น เป็นธรรมชาติ อนุรักษ์ไว้ สุดยอด โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่คะนี่ลอยอยู่นี่ อู้ เห็นบ่พี่น้องนี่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  ลอยอยู่นี่ เห็นบ่แม่ ลอยอยู่ มันคงจะดีใจเนาะ ที่ฝนตกมา โอ้ยบ่ได้จ้อย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว